ดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้จะมาทายดวงชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปีตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบห้า นะคะ สิบหก กุมภาถึง สิบห้า ค่ะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอ๋นะคะ เอ๋อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นจังหวะที่ดวงขึ้นนะคะ ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองดี รายได้เนี่ยจะหาได้มากขึ้น เป็นจังหวะที่ว่าคุณเนี่ย เอ่อ จะสามารถทำงานหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะได้เจอเพื่อนในอุดมคติ มีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ที่จะเจอเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเหมือน เคมีตรงกันนะ เป็นคนที่เคมีตรงกัน จะมีการเดินทางท่องเที่ยว ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมเนี่ยช่วงประมาณเมษาจะมีการเดินทางไกล มีการเดินทางท่องเที่ยว การเงินราบรื่นค่ะ ความรักราบรื่นดี ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกได้รับจดหมายทวงหนี้ ได้รับหมายศาล ได้รับพวกจดหมายทวงหนี้อ่ะ ประมาณเมษาเนี่ยบางคนนะ ประมาณ ประมาณว่า เออจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาได้ ก็คือว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาของกฎหมาย ในบางท่านนะ ก็อาจจะไปทำใบขับขี่ ในบางท่านก็ เอ่อ เดินเรื่องกู้ยืมเงิน ในบาง มันจะเป็นช่วงเวลาของเอกสารกฎหมายอ่ะ ในบางท่านก็อาจจะจดทะเบียนสมรส ในบางท่านก็ทำบัตรประชาชนใหม่ ในบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องทางกฎหมายเข้ามา ได้รับหมายศาลฟ้องร้องเกี่ยวกับบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ก็ได้ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะ ก็ท่านจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แต่ว่าสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยท่านจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แต่ถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ยก็คือว่ายังไม่ใช่คนที่เหมาะสมจะคบเป็นแฟนด้วย เป็นเพศตรงข้าม ที่เหมาะสมจะเป็นเพื่อนด้วย เป็นเพศตรงข้ามที่เหมาะจะเป็นเพื่อนกับคุณ แต่ไม่เหมาะที่จะเอามาเป็นแฟนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยควรอดทนรอคอยให้สถานการณ์มันดีขึ้น อย่า คืออย่าเพิ่งเร่งลงทุนทำธุรกิจ อย่าเพิ่งริเริ่มการลงทุนทำธุรกิจ การขยาย การริเริ่ม การลงทุนทำธุรกิจ ยังไม่ควรค่ะ ควรจะประหยัดเงินไว้ก่อน ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ คุณน่ะจะได้ เอ่อ อาหารดีดนตรีไพเราะ เป็นช่วงที่จะได้เริงราตรี ได้เริงราตรี อาหารดีดนตรีไพเราะ จะได้แบบไปเที่ยวกลางคืน อาหารดีดนตรีไพเราะ คุณจะรู้สึกสนุกคึกคัก ได้เที่ยวได้ผ่อนคลายความเครียดนะคะ คุณจะอับโชคนะคะ ถ้า ถ้าทำอะไรแบบกดดันเพศตรงข้ามมากจนเกินไป คือสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณอย่าพยายามกดดันเพศตรงข้ามให้มากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้ทะเลาะกันหนักได้ ธุรกิจการงานของคุณตอนนี้มันเริ่มจะดีขึ้นค่ะ ก็ในช่วงเดือนเมษาเนี่ย ท่านที่ชอบเล่นหวยก็ ท่านที่ชอบเล่นการพนันชอบเล่นหวยเนี่ย ก็เล่นได้นะ ควรจะไปหาซื้อเลขใกล้แหล่งน้ำ ซื้อเลขใกล้ๆทะเล ใกล้ๆแม่น้ำ หน้าวัด หน้า หน้าวัด หรือแถวที่ว่าใกล้แหล่งน้ำอ่ะ ซื้อหวยใกล้ๆแหล่งน้ำอ่ะ จะดี โชคลาภก็พอมีเข้ามาค่ะ พอมีเข้ามา นี่จะมาเปิดไพ่พลังงานนะคะ Present Elevation Card Effect แล้วก็ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่นางฟ้าพายผีเสื้อนะคะ Birthday Marriage New Home New Home เกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ การย้ายงาน การแต่งงาน การสร้างครอบครัว การมีลูก ในสามใบนี้จะเกี่ยวกับการแต่งงานนะ เนี่ยมันจะมี New Home เนี่ย การย้ายบ้าน Marriage การแต่งงาน แล้วก็ Birthday การตั้งครรภ์ จะได้ไปงานวันเกิด ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมเนี่ย ในเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะได้ไปงานวันเกิด ได้ไปงานเลี้ยง งานวันเกิด ได้หมดเลยนะ งานวันเกิด birthday งานวันเกิด New Home งานขึ้นบ้านใหม่ Marriage งานแต่งงาน งานบวช ในเดือนเมษาเนี่ย คุณจะได้ไปงานงานพิธีกรรมอะงานบวชด้วยนะ มีดวงที่ว่าคุณอ่ะจะได้ไปงานบวช งานแต่ง งานแต่ง งานบวช งานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ จะมีชาวราศีกุมหลายคนเลยนะที่แต่งงานค่ะ จะมีชาวราศีกุมให้สังเกตได้นะ ดาราที่เกิดในราศีกุม ดารา ดาราที่เกิดในราศีกุมเนี่ย แต่ง แต่งงาน เป็นไปได้ เออ สามใบนี้นะ มันเป็นไพ่ Love Power ไพ่พลังงานความลับเนี่ย สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย คือคุณนะ จะไปเจอแบบใบเนี้ย เหมือนคุณน่ะจะไปเจอ จะไปเจอใครบางคนน่ะ ที่ว่าเขาทำให้คุณหัวใจเต้นแรงมาก คุณจะไปเจอใครบางคนที่แบบ โอ้ เห็นแล้วแบบ ใจเต้นไม่เป็นท่าเลย ใจระทึก คือแบบตกหลุมรัก แบบคุณจะไปเจอใครบางคนที่คุณน่ะ โอ๊ย โคตร โคตรชอบเลย โคตรรัก โคตรชอบเลย คุณจะรู้สึกแบบหัวใจเต้นแบบ หัวใจเต้นตูมตามตูมตามเลยอะ แบบตกหลุมรักอย่างรุนแรงอะ แล้วคุณจะพยายาม present ตัวเองเนี่ย เหมือนกับว่าเนี่ย present น่ะ เหมือนกับว่าแบบ คือคุณน่ะจะพยายามแบบตามจีบเขาให้ได้อะ มันเป็นจังหวะที่คุณน่ะจะหมกมุ่นอย่างมากกับเรื่องเพศตรงข้าม เป็นจังหวะที่คุณจะหมกมุ่นอย่างมากที่จะทำยังไงก็ได้ให้เพศตรงข้ามอะ เขามารัก เขามาชอบ เขามาหลง เขามาลุ่มหลงในตัวคุณ เป็นจังหวะที่คุณน่ะจะลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างมาก แล้วคุณก็จะพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้เพศตรงข้ามเขามารักมาชอบมาลุ่มหลงในตัวคุณ อันนี้มันจะมีเอฟเฟกต์นะ นี่คือไพ่เอฟเฟกต์นะคะ คือว่า มันจะเป็นจังหวะที่มีความรักเข้ามา คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณตกหลุมรักอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณน่ะจะตกหลุมรัก เป็นช่วงเวลาของการตกหลุมรักเพศตรงข้ามอย่างบ้าคลั่ง คุณเจอใครบางคนที่ทำให้คุณเนี่ยปั่นป่วนหัวใจ คุณตกหลุมรักคนคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง แล้วคุณน่ะจะพยายามแบบเข้าไปตีสนิทกับเขาหรือพยายามหมก คุณน่ะจะหมกมุ่นเรื่องของเพศตรงข้าม ตัวคุณน่ะจะไปหมกมุ่นเรื่องของเพศตรงข้าม มากจนเกินไป แล้วก็เป็นอารมณ์แบบ เป็นอารมณ์ของคนที่กำลังมีความรักอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ ก็ห้ามไม่ได้อะไรแบบนี้ คนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย ผลการสอบไม่ค่อยดีนะ สอบตก เอนทานไม่ได้ เออ เอนทาน เอนทานไม่ผ่าน สอบตก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เหมือนกัน แต่คุณก็ยังมีความสุขดีนะ อันนี้ไพ่จอยค่ะ มีความสุขดี มีคนจ้องหาเรื่อง จะมีคนเอาข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องมาบอกคุณน่ะ อันนี้คือโดนนินทาว่าร้ายนะ จะมีคนน่ะเอาเรื่องของคุณน่ะไปนินทาว่าร้าย แล้วก็คุณอาจจะได้รับข่าวไม่ดีมาบางอย่าง ทำให้คุณเนี่ยซึมเศร้า แต่ถึงอย่างไงก็ตามนะ คุณก็ยังเก็บดอกออกผลจากสิ่งที่คุณขยันและพยายามมานานน่ะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพยายามเนี่ย มันจะเริ่มสำเร็จเริ่มออกดอกออกผล มันเปรียบได้กับคนที่ปลูกต้นไม้ แล้วก็เมื่อปลูกต้นไม้เนี่ยก็ต้องได้รับผลของสิ่งนั้น เมื่อทำความดีก็ได้รับผลของสิ่งดี คือสิ่งที่คุณพยายามในอดีตเนี่ย มันก็จะ เออเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณแบบมุ่งมั่นพยายามในอดีตเนี่ย มันเริ่มจะเห็นผลเป็นรูปธรรมนะ สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณแบบ พยายามมาตลอดเนี่ย มันก็เห็นผลเป็นรูปธรรม ท่านใดก็ตามนะคะ ที่ เพิ่งทะเลาะกับแฟนไปนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ การคืนดีกับแฟนเก่านะ คนที่ว่าเพิ่งทะเลาะกับแฟนไปอ่ะ จะได้คืนดีกันแน่นอน ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมอ่ะ ในเดือนเมษายนเนี้ย จะได้คืนดีกับแฟนเก่า เป็นช่วงที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเยอะ จะมีการเดินทางไกล มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น เป็นช่วงที่หมกมุ่นเรื่องทางเพศ หมกมุ่นเรื่องเซ็กส์ การเงินของคุณน่ะจะเริ่มดีขึ้นนะ แล้วคุณน่ะเป็นนักสู้ในชีวิตจริง เหมือนกับว่า ไม่ว่าอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคครั้งนี้ ไม่ว่าอุปสรรคครั้งเนี้ย มันจะคืออะไรก็ตามนะ ไม่ว่าอุปสรรคครั้งเนี้ย มันจะคืออะไรก็ตามอ่ะ แต่คุณน่ะ ก็เหมือนจะพยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรคครั้งเนี้ย ไปให้จงได้ อืม คุณจะพยายามทำทุกอย่างที่จะ คุณน่ะจะพยายามทำทุกอย่าง ที่จะเอาชนะใจเพศตรงข้าม คุณพยายามจะทำทุกอย่างให้ ให้แบบ ให้เขามารักคุณน่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นจังหวะที่ว่า คือคุณจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจเพศตรงข้าม ถ้าหากทะเลาะเลิกคบกับแฟนไปเนี่ย ก็เป็นที่ตัวคุณน่ะ จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะง้อ คุณจะพยายามง้อเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ย กลับมา คุณจะพยายามง้อเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ย เขากลับมารักคุณใหม่อีกครั้ง คือพยายามง้อทุกวิถีทางอ่ะ เพื่อที่จะให้คนคนนั้นเนี่ยกลับมารัก ฉันอีก นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ